สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะไม่ให้บันทึกในส่วนของรหัสผ่านไว้ในGoogle ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของ บัญชี Google ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้า Google ของเรากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้า Google หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้า Google ของเราแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ ด้านบนนะครับที่เป็นการตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือสุดกันเลยนะครับ ก็สังเกตที่ลูกศรสีเหลืองนะครับ ก็คลิกการตั้งค่ากันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการตั้งค่ากันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google ที่บน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนหาในส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่แท็บเมนูความปลอดภัยกันได้เลยครับ หลังจากที่เรา คลิกในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป เราก็ให้ทำการเลื่อนลงไปประมาณด้าน ล่างๆสุดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ ฟันเฟืองนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกตั้งค่าที่ฟันเฟืองกันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลื่อนนะครับ เพื่อที่จะปิดไม่ให้บันทึกในส่วนของรหัสผ่านไว้ใน Google บนมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนปิดในส่วนของ แถบเมนูด้านบนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนแล้วนะครับ ในส่วนก็จะเป็นสีประมาณสีเทาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นสีเทานะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบันทึกรหัส Google บนมือถือของเรากันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้บันทึกในส่วนของรหัสผ่านไว้บนGoogle ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ